ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพบลูตันครึ่งแรกลิเวอร์พูลเล่นได้น่าผิดหวัง ในขณะที่ลูตันเหมือนเจตนาคือกูจะเอาสามแต้ม กูจะไม่อุดประตูใส่พวกมึง เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจึงมีโอกาสได้เข้าทำเยอะมาก แต่จุดเปลี่ยนมันมาเกิดตรงในประตูลูกหมีเนี่ย ผมพูดจริงๆ คุณผู้ชมว่าเขามีความสามารถที่ลดทอนลงไปอย่างน่าใจหาย เขาเคยเก่งกว่านี้เยอะมาก แต่ปีนี้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เหมือนบุคลิกท่าทางปฏิกิริยาโดนคาริอุสเข้าสิงอ่ะ มันเชื่องช้ามันขยับตัวแย่ไปหมด จังหวะเขาเปิดเขายิงมาลูกหมีแม่งยืนดูเฉยๆ ไม่พุ่งสักนิดอ่ะส่วนเกมรุกนะครับ วันนี้ผมว่าเป็นครั้งแรกในทีมเลยที่ไม่มีโชต้าและโมซาร่าอยู่ในทีม การเชื่อมเกม การดึงจังหวะ การเปลี่ยนลูกยากให้เป็นลูกง่ายมันหายไป สุดท้ายถ้าไม่ได้ช็อต world class ของฟานไดค์กับลูกเตะมุมอ่ะจะกลับมาได้ไหม เพราะสิ่งที่ผมเห็นนะครับ คือฟานไดค์เนี่ยเขาจ้องเขม็งไปที่มุมธงตลอดเวลา หลังจากนั้นเขาก็ปรีเข้ามาหม่งเหมือนลูกที่ซ้อมมาเป็นอย่างดีฮะ แล้วมันก็มีอีกจังหวะหนึ่งครับที่ได้เตะมุมเหมือนกัน ฟานไดค์ก็ทำท่าเดียวกันเลยคุณผู้ชม แต่ว่าลูกสองนี่มันไม่เข้า มันบ่งบอกว่าเขาซ้อมจังหวะนี้มา นี่คือจังหวะของผู้เล่นระดับโลก ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปพูดประเด็นของโชต้ากับโมซาร่าอีกสักนิดครับ คือแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย สมมุติถ้าเกิดโชต้าบาดเจ็บเนี่ยทีมยังมีโมซาร่าเล่นประคับประคอง ในขณะที่เวลาที่โมซาร่าย้ายไปเตะทีมชาติหรือบาดเจ็บ ทีมก็ยังมีดิเอโกโชต้าอยู่ แต่วันนี้และตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ย มันจะไม่มีทั้งซาร่าและโชต้า รูปเกมมันก็จะเป็นอย่างวันนี้แหละครับ คือมันมีความตื้อ ลุยดีแอสเล่นบอลได้ทางเดียวคือเลี้ยงจี้และตัดเข้ามายิง ในขณะที่กักโปก็ต้องมีคนเปิดป้อน ผมจึงให้เครดิตในลูกทำประตูของฟานไดในจังหวะเตะมุมลูกนี้มาก แล้วก็อีกลูกที่ต้องให้เครดิตก็คือลูกจังหวะพุ่มเร็วแล้วก็ฉวยโอกาสเล่นเร็วของแม็กอลิสเตอร์ที่ตวัดไปให้กักโปสองลูกนี้เป็นลูกที่สำคัญจริงๆครับคุณผู้ชม เพราะถ้ามันไม่เข้าสองลูกนี้นะ โอ้โหลิเวอร์พูลแบบจะเจอเกมที่ตีตันหมดไอเดียอย่างแน่นอนครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมมองว่าโอกาสในการคว้าแชมป์หรืออะไรเนี่ยโอ้ผมว่าแม่งเหนื่อยแล้วถ้าไม่มีซาร่ากับโชต้าอยู่ในแนวรุกสักคนเนี่ย เหนื่อยแน่ การคว้าแชมป์เพื่อส่งท้ายเจอร์เก้น คล็อปป์อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ